ปืนเลย
ถ่ายไปอีก
เอ้า ไปแล้วถ่ายอีกก็ได้
บอกมาแล้ว เอ้าคุณไม่ใส่กระเป๋า ของต้องแบบว่า ใส่เป็นล็อกๆถ้าเป็นคนๆเนี่ยคนเข้าคนออกก็ลืม
มาแล้วมาแล้วถึงเลยว้าวว้าวว้าว ใช่ ครับ ไปดูมุมมหาชนก่อนก็ได้ลิฟต์ <laughs> สนใจเลื่อน
ไหน
หาไปมุมมหาชนก่อนก็ได้มั้ง
มหาชน
ไม่ใช่บันไดเลื่อนมหาชนนะ
เนี่ยโรงแรมดุสิตธานีเก่า
เซ็นทรัลพาร์ค
จับมือจับลาดเซ็นทรัล
ที่เขาถามว่าทำไมต้องจับมือแบบนี้
ก็ได้ใช้ ใช่โรงแรมเขาก็ไม่ได้ ใช่เนี่ยทำเป็นสองตึก
ดาวเช้า พี่หญิงไปหาบันไดเลื่อนตรงนู้นก่อนสิ บันไดเลื่อนนู่น นู่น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 
ไม่เป็นไรไฟ
ไอไฟที่มันเป็นบันไดไฟสีสีที่เขาถ่ายรูปเยอะๆอ่ะ โอ้ เมฆเมฆเมฆ หน้าผา ฟ้าประทาน
ประธานสวัสดีค่ะ
โน่นนู่นตรงนู้นมั้งน่ะ นั่นไง ใช่ไหมวะ ฮะไม่ใช่เหรอเนี่ย <laughs> เนี่ยบันไดเลื่อน ต้องขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งมั้ง ไปดูบันไดที่เป็นสีสีนี่ไงนี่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  นี่นี่นี่ เจอแล้ว ตัดก็ได้มั้งหรือว่าให้ตัด ตัดเลยก็ได้ <laughs> นี่ไงเจอแล้ว นี่เนี่ย นี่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 อันนี้แลนด์มาร์คนี่ เนี่ยบันได <laughs>
แต่ว่าคุณไม่เปิด นี่ ที่เราเปิดประเทศอะไร อาลี อาลี เนี่ย ไหนบันไดเนี่ยเหรอ
เนี่ยแล้วก็ถ่ายตรงนี้แล้วก็ถ่ายยิงขึ้นไป
แล้วเราอยู่ที่ไหน
ฮะเนี่ยตรงเนี้ย เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
แล้วเราต้องไปตรงไหนจะสวย
นี่ไง
เขามาถ่ายรูป เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันว่าที่เนี่ย
Yeah. นี่ไงที่พักนี่ไง ทำสูง ไม่รู้อ่ะต้องไปเดินดูอ่ะ จำว่าได้ โอ้ โน่นขึ้นไปสุดนั่นน่ะ ตึงตึงตึง โอ้โซนแบงค์นะทุกคน แบงค์กสิกร เอเชียบุ๊ก ขึ้นไปสุดเลย อยู่ข้างบน นี่ ออกข้างบนปะ โอ้
เสียงอยู่แล้ว ดังเลย ไม่มีคนกินด้วยวะเพียบเลย ร้านอะไรวะ
เนี่ยร้านนี้ว่ะร้านดังๆเนี่ย <laughs> หนวกหู หนวกหูดี ไม่เห็นมีคนรอคิวเลย โอ้ ร้าน ลองหลิง นี่ไงอันนี้เรียกว่าดุสิตปาร์คนะ สเลหยวน โอ้ เซ็นทรัลพาร์ค ไปเดินข้างบน นะที่เป็นเนี่ยข้างบน โอ้นี่เป็นมะกอกน้ำ โอ้มี นะ มีน้ำตก ห้ามให้อาหารสัตว์โอ้ไม่มีปลาคาร์ฟเหรอเนี่ย ปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟ โอ้ นี่
มืดมืด เฮ้ยสวนลุม
เนี่ยลงมาจุฬานี่ รถไฟฟ้า
เอ๊ะถ้าเรานั่ง BTS มันก็ไม่ต้องเดินนี่นะ มันก็ลงลาดพร้าวเลยก็ได้นี่หว่า แต่เราต้องเดินสกายวอล์กไปทางไอ้นี่แทนเนี่ย ใช่ปะ เรามาดูเองอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยสวยหรอกพี่ติ๋งถ้าใช้โดรนถ่ายมาถึงจะสวย
ไม่ได้โดนบนกระจกเสียว
เอาคนเดียวคนเดียว
เขาถ่ายรูปเมียด้วยว้าวว้าว ง่าย ขึ้นป่าขึ้นขึ้นอย่างเดียว The Glass House ว้าวว้าวว้าว นี่ อืม อ่ะ นี่ร้านน้ำพุอ้าวปิดน้ำพุซะแล้ว นี่ไงนี่ที่เขาปิด เขาปิดแล้วเหรอ
ตอนแรกมันมองไปเห็นข้างล่าง
นู่นนู่นแค่นั้นแหละสูงสุดแล้ว อันเนี้ยที่มีกระจกที่มีประเด็นกระจก ใช่
ไม้สวยแล้วอะ
จำไม่ได้อะ
จากวันแรกที่เรามาก็ต้องมาที่
โอ้ซีดแล้วตายแล้วซีด
เป็นไรร้านอาหาร
กระจกก็
ตอนแรกที่ทำเป็นการ์ดเฮาส์แต่ไม่ใช่ทำเป็นไร
อ๋อนี่ไงเนี่ยที่มันลอกๆเห็นนะใสๆอ่ะ <laughs> น้ำตกน้ำตก
ที่เป็นพวกตอนช่วงโควิดเขากำลังสร้างอะไรอยู่
ดูสั้นมา ครับ ฮะเดินตรงไปก็ได้
ไม่ต้องขึ้นบันไดก็ได้เดินตรงไปก็โค้ง
ว้าว
มันน่าไปกินแม่น้ำ
The water 武汉。
ตรงนี้ล่ะ
ไม่นี่ดิเอากางเกง
รัวมันเลยกดรัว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 
โรงแรม
โอ้โหกำลังก่อสร้างศูนย์ก่อสร้าง วัดจุดนี้ยังไม่เสร็จ
นี่ดุสิตปาร์ค
เออใช่ที่โทรถามว่าไปไหนกัน
คนเยอะไหม ไม่เจอ เรียกว่างานวัดแต่เดินเข้าคิวรอกันเลยค่ะจะเข้าแล้วพี่ก็เดินต่อ
นู่นนู่นไปนู่นนู่นมุมนู้น
ไหนตรงไหน
นู่นมุมนู้นซ้ายซ้าย ซ้ายสุดเลย
เดี๋ยวตึกนี้คืออะไรหรอ ตึกเนี่ยครับ นี่ไงโรงแรม
ไม่โรงแรมก็ออฟฟิศมีโรงแรมก็ออฟฟิศ
มันมีโรงแรมกับออฟฟิศอะไม่รู้ของคนเยอะ
น่าจะออฟฟิศอันนี้น่าจะโรงแรม
อ๋อนี่เป็นลักษณะเป็นห้อง
อันนี้ก็น่าจะเป็นออฟฟิศออฟฟิศ
นี่รถ ว้าวว้าว ว้าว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 ตรงไปนะตรงมุมนะ เดี๋ยว มุมมหาชน นี่ตรงนี้มุมมหาชนเนี่ยถ่ายตอนรถไฟฟ้ามาพอดี เยอะเยอะฟ้ามาเยอะเยอะ นี่ตรงนี้มุมมหาชนอีกหนึ่งมุม อ่ะถ่ายเยอะ
ถ่ายอะไร
ถ่ายรถไฟฟ้า
รถไฟฟ้าสวย
ค่อยมีคนออกกำลังกาย เห็นคนเดินออกมา
ได้ไงมีคนวิ่งข้างใน
ไหน
ส่วนรูมมันมีคนวิ่งอยู่
นี่ข้างนอกข้างใน
ใช่นี่ข้างนอก นี่ลานนี่ข้างนอกเวลามางานกาชาดที่ตรงนี้ก็เลย อยู่ช่วงขายของ คนไทยเยอะเลย
ฮะ ไหนวะ เห็นขนาดนั้นเลยเนี่ย มันมีชั้นล่างอีกนะยังไม่เจอเลย
ไม่ไหวแล้วเหนื่อยแล้ว ไม่เจ็บคอแล้ว
ชอบที่สุดตัวเอง
เหนื่อย
แต่โซนมันไม่ใช่ห้างนะ
ไม่เป็นไร
มันเป็นโรงแรม
เราไปนะ
เราไปเข้าข้างล่างไม่ได้จริงๆแล้วต้องเดินอ้อม
เออ
เหมือนต้องมีคีย์การ์ดนี่นะ
ต้องมีคีย์การ์ดเข้า
นี่ตรงนี้มีน้ำพุ หายไปแล้ว ยังไม่เปิดมั้ง เปิดเย็นๆ ป้า มันอยู่น้อยยังมา โอ้มีหุ่นน้ำพุด้วย ว้าวว้าวว้าว
ตรงนี้มันจอดได้
ฮะมันต้องลงบันไดแล้วก็ออกได้ <laughs> เนี่ยมันลงได้อีกนะเนี่ย
เด็กเขาเหนื่อยแล้ว
<laughs>
ชอบเอาความคิดตัวเอง
จ้าจ้าจ้า ทะเลสวน โอ้คนไม่เริ่มไม่ค่อยแล้ว โอ้ ปัดพั่ม อีกา อืม อีกาโอ้ อืม อ๋อนี่มันครัวแบบครัวเปิด มันพีชโอ้ นกบานู่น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 อยู่นี่เฮ้ยทำไมอ่ะ โอ้มีป๊อปมาร์ก ป๊อปมาร์กไหมเฟิร์น ว้าวว้าวโอ้ วิกตอเรียซีเคร็ต โอ้
ขายได้กี่ตัววะ
นั่งหากิน บานบุรี ไปกินไข่ต้มข้างล่าง ไปกินไข่ต้มข้างล่างอ่ะ <laughs> ไป
เขาไม่มีแล้วเขามาในช่วงวันนั้น
นี่เขา
เขาไม่ได้อยู่ตลอด
ไม่เชื่อลองไปดูเลย
วันนั้นสำลักตาย
นี่ว่ะ ขนมไทยชาววังคุณยายผ่องศรี ว้าวขนมหลากข้าวหลามจิ๋ว โอ้ชากี BNC Chicken Barbecue ว้าวว้าวว้าว โอ้จอปู ไปไหนละ อ้าวหาย
ไกลที่ไหน อ๋อเคยจำตรงนี้
น่าสิ แม่สีเรือนโอ้
ไอ้สุกี้มาวลิเนี่ย เห็นตรงบรรทัดทอง
อะไร
ใช่ร้านสุกี้มาวลิอ่ะ
เหรอ
เห็นอยู่ตรงบรรทัดทองเนี่ยแล้วเรามุดเข้าไปข้างในทำไมเนี่ย
อืม คุณเข้าไปไง
คำว่ากระทะร้อนเนี่ยจะขึ้น
จะรู้ไหมเนี่ย
ตะย้อนกระตะย้อน
ทำไมสั้นจังวะ